ตั้งแต่สมัยแรก
เหรอ
ที่แม่นั่งสอนธรรมะนั่งสอนไปทำบริจาคให้เด็กๆที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอดูมานานเลยเนาะ
ๆตั้งแต่สมัย อาบน้ำมนต์หน้าบ้าน
เหรอ
<laughs> แต่ยังไม่ได้
อืม
เข้ามา
ติดตามมาประมาณ5 ปีถึง7 ปีประมาณนี้ป่ะ
ใช่
ตั้งแต่เป็นข่าวได้เห็นข่าวไหม
ได้เห็นค่ะที่ออกโหนกระแส
เห็นหมดทุกอย่าง
เหรอ
<laughs> เอาใจช่วยพระแม่อยู่ใช่
เหรอเอาใจช่วยแล้วรู้สึกยังไงมั่ง
ใช่ รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่มัน ไม่มองเห็นไม่ได้ถ้าคนไม่เข้าถึงไม่ศึกษาด้วยก็ไม่รู้
ใช่ไหม เรายังศรัทธาแล้วยังเชื่อเหมือนเดิมแล้วก็ติดตามมาตลอด
เชื่อมั่นเหมือนเดิม ใช่ค่ะ
ไม่มีการแบบว่า
ใช่เพราะว่า
อุ๊ย เราไปตามกระแสด้วยว่าเอ๊ะเขารู้สึกมองว่าอาจารย์แม่โจ๊ก
ค่ะ
บ้าหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คนที่ศรัทธาจะไม่คิดแบบนั้นหรอก
ใช่ไหม ใช่ไหม จริงใช่ไหม ถ้าคนศรัทธาจริงใช่ไหม
มันอยู่ที่จริตด้วยแต่ละคน
ใช่แล้วหนูเจอ กับตัวเองเลยค่ะสิ่งที่คือรอดความตายมา
เออ อื
<chuckles> ที่ชลบุรีเนี่ยค่ะ
ม ใช่ไหม
ร่างไม่เป็นอะไรเลย
อืม
เชื่อค่ะเชื่อว่าพระแม่จะ
นี่แหละเชื่อว่าพระแม่มีจริง
ปู่เปิดให้ข้างนั้นเนี่ยข้างนู้นแม่
เนาะ สาธุ สาธุในศรัทธานะ
ค่ะสาธุ
ใช่ข้างนู้นแม่ข้างเนี้ยปู่
ตั้งจิต